สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แม่เกาะสิตำบักถั่วปีปิ้งกบเนาะ นี่ปิ้งกบปิ้งเขียดอีหมูนี่นะ เฮาหมักไว้แล้วแต่เช้าพุ้น ปิ้งข้าวก็ข้าวใหม่อย่างดีเนาะ ตำบักถั่วปีเพิ่นเอิ้นว่านี่ดิ หน่วยงามๆ นี่ เบิ่งสิคีบให้พ่อใหญ่ไปปิ้งก่อน นี่พ่อใหญ่คืออ่อนแท้บุนี่
แล้วก็จุ่มใส่กัน
ไม้อ่อน
พอดี
ตัวอ่อนเฮาต้องปิ้งเขียด ตัวใหญ่ ตัวบ่อ่อนเฮาสิปิ้งกบ คีบเขียดหมูซะก่อนนี่ เขียดหมูเฮา
ปลาเหลือก
เขียดหมูไต่นำตอเฟือง หลังจากเกี่ยวข้าวออก พ่อใหญ่ปิ้งแล้วก็สิบ่เป็นหรือโตบ่จักบ่เป็นท่อพ่อใหญ่
แม่น
นี่ล่ะตีนแตกคือเขียดอีหมูดีใจกำลังสิเข้าสู่หน้าหนาวล่ะ เขียดอีหมูมันก็สิมาเบิ่งคนไผตีนแตกขาแตก เฮาไปพ้อก่อนมาไล่แมงวันเนี่ยพ่อใหญ่ถิน ตอมเบิดแล้วเด้สิบ่แซ่บ โอ้ย เล็บก็บ่มี คือจั่งบ่ได้ดำไฮ่ใส่นา เฮาหมักอย่างดีเลย ตำหัวตะไคร้
มันทั่วปีพี่น้องมันอ้วนอวบ โอ้ย ทั่วน้ำหมอกจังหน่อย หวาน
น้ำหมอกหรือน้ำฝนเดี๋ยวนี้
มันก็สิเบิดปลายฝน
ปลายฝนต้นฝนอีกบ่ ข้าวก็บ่ทันแล้วดอก ลูกหลานฮู้แต่แล้วรุ่นหนึ่ง พอได้กินได้อยากอยู่ดอก
เขาละยังแต่เขาพี่เบื่อแล้ว
บ่เบื่อดอก เอาไว้กินไปอยากนี่ล่ะ ไผอยากก็มากิน แต่ว่าบ่ให้ห่อ ตอกกระจักเอาเอง ไม่หีบ
ปิ้งเนื้อมันจะเขียดอีโม่ล้วนๆ โอ้ย
ปลาก็มี
กบก็จะเอาปลา
ปลาบ่ปิ้งหรอก ปิ้งแต่กบก็บ่แห้งนะ กับเขียด มันสิบ่ได้กินง่าย กบก็ยามมันนะเด้อนี่ สมัยแต่กี้ไปซื้อกินไปฟังลำ เพิ่นมีปิ้งกบเผาข้าวหลาม แต่พ่อแต่แม่แต่กี้ แต่กี้เนาะ
โอ้ ซื้อก็ซื้อแนวอื่น ว่าสิไปซื้อ
มันมีแต่ปิ้งกบ แล้วคันต้มก็ต้มไข่เป็ดแต่กี้
บ้านเพิ่นเจริญเด้ บ้านเพิ่นมีหยังอยู่
เขาก็จั่งซั้นเนาะ ในถั่วดินก็เสียบ
ขายข้าว อันนี้ก็มี
โอ้ย โตนลงกะลางนะ
ขาย
สมัยแต่กี้ สมัยคุมื้อนี่เขาขายเบิดทุกอย่างหั่นแหล้ว
ที่ผัดหมี่สมัยแต่กี้ยามบุญ
โอ้ย บ้านข้อยขายเนี่ยเนาะ บ้านเจ้าก็เรื่องของเจ้า บ้านเจ้าน่ะมันคนหยังล่ะ บ้านข้อยบ้านนาขาดอน กินจั่งซั้นแหล้ว ไผสิเจริญคือเพิ่นโพด
พี่น้อง เฮาจะมาปิ้ง
เดี๋ยวมาเทียบใส่กันเบิ่งติล่ะ
จากแม่กอเลให้มาล่ะ ไฟเครื่องอยู่นี่ โอ้ย จนไฟดีพอโล เออ
เย็นใหม่ก่อนสุก ละบานพี่น้อง พ่อใหญ่แล้วว่าปิ้งกบใส่สิสุกละ อย่าตำเผ็ดหลายเถาะ ปาดหมักถั่วไปก่อนเด้อ เอ้ยหมักถั่วปีบ้านเฮา หอมในมันนี่คันมีผักเมกนั่นโอ้ยจะหน่อยตำหมักถั่วกินกับผักเมกผักกะแยงเป็นดอกนั่น เป็นตาแซ่บพะลูก อ่ะ บ่ต้องใส่กระเทียมดอกตำหมักถั่ว หมักพริกกะตาก แห้งแห้งสากถือแห้งก็บ่ได้ นั่นล่ะติดตามให้กำลังใจแม่เกาะนี่เด้อ ส่องแม่เกาะพ่อถินฮักอีสานบ้านเฮาอ้าว ปาดละวันนี่ เนี่ย กิ่งไปใส่เบิ่ง มันแสบอยู่หัวมันล่ะ เบิดหน่วยมันนี่ล่ะว่าบ้า ผู้เฒ่าแขวบ่ดีปานใดปาดทีๆ ตำบักถั่วปีกับปิ้งเขียดปิ้งกบ นี่ล่ะ อาหารตามฤดูกาลเฮา ปิ้งเขียดอีหมู ปิ้งกบ ยามนี้มัน กะปูคันบ่ลวกก็บ่เป็นตากินดอก มันมีแม่ อิหยังน้อ กบก็ใส่สาวหน่อยนั่นล่ะ กินข้าวกินข้าวใหม่นี่
ได้สามอยู่มื้อเช้า
เพิ่นถือคำว่าแต่โบราณโบราณกินหอยเขาย่างกินหนังเขาเบิด แต่พ่อแต่แม่แต่กี้เมื่อใดสิกินหอยโอ้สิกินข้าวใหม่ มาซั่นไปหางุ่มหอยแหล้วแต่กี้ เอ้อตำซื่อได้หน่อยสิบ่ดังแฮง แห้งก็สร้างแต่บ่ได้ลักมาดอก
คือบ่บอกเหตุผลเป็นหยังเขาต้องกินหอยเป็นหยังเขาคือ
กินหอยนั่นบ่เพิ่นก็ยังว่ากินหอยเขาย่างกินหนังเขาเบิด เพิ่นถือเข็ดจังซั่นภาษาอีสานแต่โบราณโบราณแต่พ่อแต่แม่แต่กี้โอ้ย
หนังมันเข้มเพราะฉะนั้นยังกินแต่เขา
หอยนั่นเขาย่างดูดมาแล้ว หอยมันหน่วยใหญ่เนาะมันไข่ยามนั่นหอยนี่มันเค็มโอ้หอยมันเค็มว่าหนังมันเค็มกินข้าวใส่เท่าไรก็บ่พอ หอยนี่มันสิบ่มันจืดแล้วมันก็สิเข้ากันน่ะโบราณเพิ่นเว้า เอิ้นขวัญพ่อแต่แม่บ่มีมะเขือเทศดอกตำใส่มะขามตอนเฮาก็นำสมัยแหน่ ใส่มะนาว ปลาแดกกับปลาแดกบ้านเฮานี่ล่ะแม่ขอเฮ็ดเอง หอม คันบ่นัวจั่งใส่อีกเนาะลูกหลานเนาะมันสิเค็ม ปลาแดกเลยบ่แม่นน้ำตาลเด้นี่ หอม หอมกินในหมักถั่วปีบ้านเฮาเนาะลูกหลานผู้เคยกินคือสิจักอยู่ดอก หมักถั่วปีนี่คือปีหนึ่งแล้วจังเป็นเฮาปลูกน่ะบ่แม่นปีดอก ปลูกเดือนหก แล้วก็เกี่ยวข้าวจั่งได้กินโบราณเพิ่นหมักถั่วปี หมักถั่วฝักยาวน่ะแนวหนึ่งอีก หน่วยมันก็สิบ่คือกันดอกมันยาวๆเป็นแบบ เปาะๆพลอยๆ แซ่บแซ่บ เข้ากันบ่แม่น อันนั้นโลดบ่เข้าท่าบ่แม่นเรือเอาโลด มามามา ขายปิ้งกบก่อน เอ้ยแต่เก่าบ่หลอกหนังเด้
ว่าปิ้งเขียดพี่น้องเอ้ย
มา
ถ้าอยากหยังก็กิน
ความสุขบ้านเฮา จักหน่อยตำหน่อไม้ส้ม กับกีปลาคอ เอาไปทวดเนี่ยตัวหนึ่งพ่อใหญ่
อ๋อส่วนมันเสียง
นั่นล่ะ มามามากินนำกัน ลูกหลาน หอมตำบักถั่วปี ผักกะแยงใส่น้ำโอ้ย
เสือ สิบ
พ่อใหญ่เลาบ่ค่อยมักบักถั่วปี เป็นหมู มันเกลียดเลี้ยงเด้ใจน้ำต่อเปลือก
ไอ้จีเดียเกียน
ก็เจ้าเลี้ยงก็ ถั่วปี ขากบ เขาก็จะแข็งเนาะมันล่ม
มันต้องสาวพันน้องก็ซ้อนบกเนี่ยล่ะบกเนี่ย
สาหึงบ่ โอ้ แซ่บหลาย มาเด้อ มากินนำกันพี่น้อง ข้าวใหม่ กบกะมันปลากะมัน กะปูกะมัน
ก็สิเฮ็ด ก้อยปูไต
มาเฮ็ด วัน11ใกล้สิเบิดละ
11ลาว
นะ ออกพรรษาลาพระเจ้า
11ไทยเขาจะเขา
มันเห็นใจเขาก็จะกันว่า
ไอ้สวมเรามีแต่กี้ก็จะเปิดเพื่อ
พี่มันสิมีเขียด
รับแนววะ
ต้มหอยก็ตำบักถั่วโอ๊ย แซ่บนะ ยุบใหญ่ๆ
ของกินเขามา มันหา
เป็นหมู น้องสีบ่ดีปานไหน อยู่กินตำรวจ อยู่ดีแม่ทุกผู้ทุกคนลูกหลาน ไร้ไข้ไร้ป่วยไก่ช่วงให้เจ้า ให้กำลังใจกันทุกผู้ทุกคนเนาะลูกหลานเนาะอย่าลืมติดตามช่องแม่กอไปที่นักอีสานบ้านเฮาและก็ช่องฮักอีสานบ้านเฮา นั่นล่ะเบิ่งกันไปเรื่อยๆให้กำลังใจกัน พ้อกันคลิปใหม่แล้วลูกหลานแล้วอยู่ดีมีแรงจ้า